ผมทุกท่านนะครับ
นั่นปั๊บปั๊บ
ช่องมุกตาพาเพลินเด้อ
ปั๊บนั่น เห็นไหมคะ สมัยแต่ก่อนได้เดินทำงานก่อสร้างเนาะ
เนี่ย
ก็เวลาทำมัดเสามัดอะไรก็จะมัดแบบนี้นะคะ
จ้า
FC ค่ะ โอ้เขาเรียกว่า
เสาเข็มเสาไอ
อยู่กลางแดดนะคะอยู่กลางแดดจริง
ครับ
ตอนนั้นเขาเรียกว่าทำ
โอ้
เสาเข็มเสาไอจ้า
ผู้หญิง นี่
เกี่ยวกับโรงพยาบาล
ตัน
พี่แอนแข็งแรงที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ฮะโอ้ตอนนี้เริ่มจะไม่แล้วฮะ
เริ่มจะไม่แล้ว
<laughs> โอเคนะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมนะคะ ช่างยูทูบเบอร์นะ แล้วก็ทีมนะคะ ชาวบ้านที่มาทำ เขาเรียกโปรเจกต์นะคะ ของพี่หนิงเมเดย์ด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ฝากช่องเฟิร์น สายรักน้องฟางกกอกฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ คิดว่า คงจะเสร็จเร็วๆนี้เนาะ ค่ะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับผมก็มีการก่อสร้างเนาะนะครับผม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ของ พี่เหน่งกับพี่เมเดย์นะครับผมตรงนี้เนาะ นะครับ ก็เป็นการกระจายรายได้เนาะนะครับ ผมให้ชาวบ้านนะครับ ผมได้มีรายได้ด้วยนะครับ
อากาศก็ร้อน
แมน
แล้ว
ให้อันชาวบ้านเพิ่นมีรายได้ด้วยเนาะนะครับ ผมก็ อัน โครงการแต่ละโครงการเนาะนะครับ ผมก็ นะครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับ ผมสถานที่นะครับ ผมสวยๆงามๆนะครับ ผมของพี่เหน่งกับพี่เมเดย์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพอดี ไปขุดดินต่อ
เดี๋ยวเรานั่งให้กำลังใจนะครับ ผมทีมช่างผู้หญิงเนาะนะครับ ผม จาก8 นาทีก่อนเนาะตอนนี้1 นาทีกับอีก55 วินาที
แล้วละจ้า
โอเอลกับมุกตาก็มาแล้วนะครับ ผมพาแม่ฮันนี่ไปเอากล่องเนาะนะครับ เพื่อส่งพัสดุนะครับ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ป้าเฮาอย่าไปวนเพิ่นไรนะครับ ผมเพิ่นเก่งเนาะ <laughs> นะครับผม เราไปดูทีมผู้ชายนะครับผม FC เนาะ <laughs> สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะครับ ผมของพี่เหน่งกับพี่เมเดย์เนาะ นะครับ ผมที่เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายทำเนาะ
พี่ทีเดก็เทปูนเสร็จแล้วเนาะ
นะครับ เพราะว่าที่แรก FC เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะก่อสร้าง แต่ว่าเพิ่นไม่ก่อสร้างแล้วเพิ่นสั่งมาเลย ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นนั่นคือจังแบบห้าแบบขยะยังของเหลือจากกันวัสดุก่อสร้างนะ
อืม
มันสิเก็บยากเพิ่นว่า
ก็เลยสั่งบ้าน
ครับ
สำเร็จมาเลย
ครับเพิ่นสั่งสำเร็จมาเลยครับ กับพื้นที่มันไม่กว้างด้วยแหละพี่ ครับ นะครับผม อันนี้เซียนอย่างก็พี่
เป็นตั้งศาลา
อ๋อ อันนี้จะตั้งศาลานะครับผม
ศาลาน้อย
ตอนนี้ทีมงานช่างก็ขมักเขม้นนะครับผมในการทำเนาะนะครับ
ปูนใส่ตามมัน นี่ ทางนี้ไหม ทางนี้มันเข้าก็ได้
ทางมาสิไหม
ทางนี้ไหม มันเข้าข้างคุณบ่ได้แล้วเด้ ตามจริงมันต้อง ถ้าเอาตัวนี้เข้าทั้งคุณก็ต้องเข้านำนะมันบ่ได้กัน ก็เลยได้สิ
ไปป่านนี้อยู่บ่
ปานตัวตามสั่ง
อันนี้จะเป็นส่วนของศาลานะครับผม FC นะครับ
ตามสั่ง
ไว้นั่งนะครับผมชมวิวนะครับผมเวลา FC มาพักผ่อนเนาะ
คือบ่เอาข้างนี้เข้าเอาข้างนั้นออกซอย
นะครับ
ไป
เอาข้างนี้เข้าเอาส่วนนั้นออกซอย
มันก็หนีช้ากันยังวะ
จับไหมนะแล้วก็หาทางนี้โอ้มันสามเส้นบ่เด้
เอา คันเอาตัวนั้นออก มันบ่
มันสิสาบจังเลย
ไม่
มันหนาโพด
คันเอาตัวนั้นออก
เออ
ตัวนี้ก็ต้องเอาเข่าไปนำ ตัวนั้นมันเข่าไปได้แล้ว
เป็นหยังคือบ่ได้
มันติดเลย
ตัวนี้
เออคันเอาเท่านั้นออกเท่านี้ก็ต้องเข่าไปพุ่น
มันคือสิไปหลายเฮาวัดคือจั่งมันได้
เอาเขาบ่ได้ตอนเขากอเขาเรียนหา
สาว วัด คือเป๊ะๆอยู่คือว่า
เตะ3 เมตรเลย
ตอนก่อบ่ได้วัด วัดเบิ่งเป๊ะตอนก่อ เรียงมุมให้มันได้กัน ก็สิบ่ปานใด
อันนี้ทีมงานสร้างจากไสครับผม
ที่บ้านครับ
นี่นะครับห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
อ๋อ บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับผม เป็นหน้าเป็นตากับหมู่บ้านเด้อเนาะ
ใกล้ๆนี่นะครับ
นะครับ ก็เป็นหน้าเป็นตาเนาะนะครับผมให้แก่หมู่บ้านนะครับผม เป็นกะมาซอยนะครับผมในการก่อสร้างเนาะ นะครับ เพื่อให้ นักท่องเที่ยวนะครับผม FC นะครับผมแล้วก็ FC นะครับผมแล้วก็อันแขกไปไทยมาเนาะนะครับ ได้มานั่งพักผ่อนนะครับผม มานั่งชมวิวมาไหว้พระองค์ปู่นะครับผมองค์ปู่ปริจิตรของเราเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมโฆษณาให้ช่องมุกตานะครับผมที่รับชมคลิปให้ช่องมุกตาพาเพลินนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆเนาะนะครับผม แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับผมครีมทีวีสกินนะครับผม บริษัทมุนโอมโฮมซับนะครับบริษัทใบมั่งมีนะครับผมแล้วก็ อีกหลายๆบริษัทเนาะลีอาชามันทิพิษนะครับผมสวัสดีครับ